สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Clinic ค่ะ วันนี้นะคะกวางก็จะพาไปรู้จักกับ rabby wallet ค่ะ ซึ่งเป็น Wallet ใหม่ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยววันนี้กวางจะพาไปดูว่ามีฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆ บ้าง แล้วก็ทำไมเพื่อนกวางหลายๆ คนเนี่ยถึงอพยพจาก MetaMask มาใช้ rabby wallet กันหมดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยกวางก็จะมาสอนด้วยค่ะว่าวิธีเปิด Wallet เนี่ยทำยังไง หรือว่าเพื่อนๆที่จะย้ายจาก MetaMask มาเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยไปดูกันในคลิปนี้ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า Wallet เนี่ยที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยก็คือ MetaMask นั่นเอง หลายๆ คนน่าจะเคยใช้กันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้กวางมีสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะนั่นก็คือ rabby wallet นั่นเองทำไมเราถึงต้องใช้ rabby wallet เขามีฟีเจอร์ที่น่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือรองรับ chain ได้มากถึง 120 chain แล้วก็จะสามารถที่จะสลับอัตโนมัติได้เลยนะคะ เมื่อเราใช้เว็บของ chain นั้นๆเมื่อเราใช้ DApp ของแต่ละ chain เนี่ยเขาก็จะสลับให้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปคอยเปลี่ยนเองเลยนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกกับคนที่ใช้มากๆเลย แล้วข้อที่ 2 ค่ะ เขามีการแจ้งเตือนความปลอดภัยนะคะ ความเสี่ยงในการโดน phishing หรือการ pre-sign เพื่อบอกให้เรารู้ว่าเราเคยทำธุรกรรมกับ address นี้หรือไม่ค่ะ ข้อที่ 3 เชื่อมกับ Hardware Wallet ได้ง่ายค่ะ โดยใช้ได้ทั้ง Ledger แล้วก็ Trezor เลยข้อที่ 4 สามารถ revoke ธุรกรรมในแอปได้เลยอย่างที่กวางเคยสอนนะคะไว้ที่ revoke ใน revoke cash ในคลิปนี้ แต่ Wallet นี้ค่ะ ความพิเศษของมันก็คือสามารถ revoke ในแอปได้เลย UI ของการ revoke เนี่ยบอกเลยว่าง่ายกว่าของ revoke cash อีกค่ะ ข้อสุดท้ายข่าวดีของคนที่ใช้ MetaMask อยู่นะคะ บอกเลยว่าสามารถย้ายมาที่ rabby wallet เนี่ยง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไง อย่างแรกนะคะไปที่ rabby.io ค่ะ แล้วก็ติดตั้ง extension ลงเบราว์เซอร์ได้เลย หลังจากติดตั้งเราก็กด pin ไว้นะคะ เพราะว่าคงได้ใช้บ่อยแน่นอน หลังจากที่เราเปิดตัว rabby wallet แล้วเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำฟีเจอร์คร่าวๆให้ค่ะ ทีนี้ก็กด next get start ไปได้เลย ในหน้าต่างนี้นะคะ เราสามารถสร้างกระเป๋าใหม่หรือว่า import seed จากกระเป๋าเดิมได้เลยค่ะ หรือจะย้ายจาก MetaMask เข้ามาก็ได้ ผ่านการใส่ seed phrase หรือว่า private key เนาะหรือเราจะนำเข้าจาก Hardware Wallet ก็ได้ค่ะ ในที่นี้กวางจะเปิดบัญชีใหม่ให้ดูนะคะ ขั้นแรกก็ตั้งรหัสผ่านนะคะ หลังจากนั้นก็ติ๊กถูกค่ะ ทีนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดได้อ่านจบแล้วเนาะ ถัดมาก็จะมีสิ่งที่ต้องรู้ก่อนการสร้าง seed phrase นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีค่ะ ถ้า seed หายก็สินทรัพย์เราก็จะหายไป อย่าบอกคนอื่นนะคะ แล้วก็จดไว้ในกระดาษค่ะหลาย ๆ ที่ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็สามารถใช้ได้เลย สร้างกระเป๋าเสร็จแล้ว UI ก็ใช้งานง่ายมากค่ะ มีกราฟให้ดูด้วย ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็สามารถใช้ MetaMask กับ rabby wallet เนี่ยในเวลาเดียวกันได้อีกด้วยค่ะ มีหลาย ๆ กระเป๋าก็จะยิ่งปลอดภัยยิ่งกว่านะคะ ถ้าเราแบบใช้หลายธุรกรรม เก็บสินทรัพย์ไว้ในหลาย ๆ ที่ เดี๋ยวเรามาลอง swap เหรียญกันนะคะ บอกเลยว่าเขาเนี่ยสามารถ swap ผ่านในแอปได้เลย ที่สำคัญนะคะ เขาจะแสดงตัวเลือกที่ดีที่สุดในการ swap ให้ค่ะทำให้เราได้rate ที่ดีที่สุดจากในแอปได้เลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนจาก BNB เป็น USDT ดูนะคะ สัก 9 ดอลลาร์ค่ะ ก็จะมีหลายอัน โดยอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะ ที่เราแนะนำเรามา แต่เราจะต้องไปเปิดการเทรดก่อนค่ะ กดที่ Enable it แล้วก็มองหาแพลตฟอร์มที่เราเลือกไว้ แล้วก็เปิดเทรดค่ะ จิ้มติ๊กถูกแล้วก็กด Confirm ค่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆ ของการ swap เหรียญนะคะ ก็ตรวจสอบความถูกต้องหลังจากนั้นก็ swap ได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยราคามีการเปลี่ยนแปลงตลอด ซึ่งหมายความว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ ตัวเลือกที่ดีของวันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของวันพรุ่งนี้เนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าแก๊สค่ะ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งความเร็วได้ จะมี Standard Fast Instant แล้วก็ Custom นะคะพร้อมแล้วก็กด Sign and Create ได้เลย อ๋อลืมบอกไปค่ะ เจ้า Rabby Badge เนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกับ DeBank ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเก็บตัว Rabby Badge ได้ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะมีผลกับการได้รับ AirDrop ด้วยค่ะ ใครที่ใช้ DeBank แล้วก็ Rabby เนี่ยสามารถไปเก็บตัว Badge กันได้นะคะ ก็ไปลองดูกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Wallet เนี้ย กวางก็แนะนำให้ไปลองใช้ดูนะคะ ว่ามันมีฟีเจอร์ให้เล่นเยอะมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ปลอดภัยนะคะสำหรับคนที่ใช้ Wallet กันอยู่แล้วใช้ MetaMask กันอยู่แล้วนะคะ ไปลองเล่นกันดูได้ มีอีกกระเป๋าก็อุ่นใจมากกว่านะคะ ลองเล่นกันดูค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย